สวัสดีครับเกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งเป็น1ใน 8 เซียนหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ อันนี้เป็นเซียนที่1นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการหมักก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีมะพร้าวนะครับ เราจะใช้เฉพาะที่เป็นน้ำของมัน ในน้ำมะพร้าวนะครับ ก็จะมีน้ำตาล มีไขมัน มีวิตามิน แล้วก็มีเกลือแร่ด้วยนะครับ ก่อนที่มะพร้าวจะเป็นต้นมะพร้าวก็จะมี น้ำมะพร้าวที่อยู่ข้างในนะครับ น้ำมะพร้าวก็จะช่วยทำให้มันมีนวลที่เป็นสีขาวๆของมะพร้าวนะครับทำให้มีนวล หลังจากนั้นน้ำมะพร้าวอันนี้แหละครับ ก็จะทำให้ ในลูกของมะพร้าวก็จะมีจาว แล้วก็จากจาวมะพร้าวนั้นก็จะเป็นต้นมะพร้าวเอาไปปลูกให้เราได้กินกันนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมะพร้าวจึงเป็นตัวที่เลี้ยงจุลินทรีย์ได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ในน้ำมะพร้าวเองก็มีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งด้วยนะครับ เรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่จุลินทรีย์ประเภทนี้จะไม่ชอบแสงนะครับ จุลินทรีย์พวกนี้จะอยู่ในน้ำที่ลึกๆลงไปนะครับ อยู่ในน้ำที่ลึกจนถึงโคลนตมที่อยู่ข้างในนะครับ อย่างที่สองที่เราจะใช้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เป็นนมเปรี้ยวนะครับ นมเปรี้ยวนี้ก็จะมี จุลินทรีย์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ ใน1ขวดก็จะมีประมาณ หมื่นกว่าล้านตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้1ขวดนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับเป็นข้าวหมากนะครับ เป็นขนมข้าวหมากเราจะใช้เฉพาะน้ำนะครับ ในขนมข้าวหมากก็จะมียีสต์นะครับ ช่วยในการหมัก ยีสต์ตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัวที่เปลี่ยน น้ำตาลนะครับ เปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นแอลกอฮอล์นะครับ แล้วสุดท้ายก็เราก็จะใช้ อันนี้นะครับเป็นซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำสูตรไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ซีอิ๊วดำสูตร 5 นะครับ เพื่อที่จะพรางแสงให้กับจุลินทรีย์ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำ ผมก็จะมีขวดนะครับ ผมก็จะมีขวด ใช้สำหรับหมักจุลินทรีย์นะครับ จะเป็นขวดทรงสูงแบบนี้นะครับ อันดับแรกเราก็จะใส่น้ำมะพร้าวลงไปก่อนนะครับ 1 ลูกนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอีก1ลูกนะครับเราใช้น้ำมะพร้าว2ลูกพอ เสร็จแล้วก็ตามด้วย นมเปรี้ยวนะครับใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ ใส่ลงไป1ขวดครับ สังเกตดูนะครับ น้ำมะพร้าวเราก็สามารถที่จะกินได้แล้วก็เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ด้วยนะครับ นมเปรี้ยวเราก็สามารถที่จะกินได้นะครับ คนที่ ท้องผูกในตอนเช้านะครับคนที่ท้องผูกในตอนเช้าในช่วงที่เราจะต้องเข้าห้องน้ำนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับกินนมเปรี้ยวเข้าไปนะครับกินนมเปรี้ยวเข้าไปนมเปรี้ยวก็จะมีจุลินทรีย์ที่อยู่ในนั้นนะครับก็จะทำให้ ท้องของเราระบายออกมาได้เป็นอย่างดีมากเลยนะครับ ให้ทานตอนที่ท้องว่างจะดีที่สุดนะครับสำหรับนมเปรี้ยวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ น้ำข้าวหมากนะครับน้ำข้าวหมากนี่หาซื้อได้ตาม ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ น้ำข้าวหมากเราใช้เพียงแค่1ช้อนนะครับ1ช้อนแกงแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะช่วยเราเอาเฉพาะน้ำนะครับ เราไม่เอาข้าวด้วยนะครับเราจะเอาเฉพาะ นี่นะครับที่เป็นน้ำนี่นะครับ ก็ใส่เข้าไป จะเป็นยีสต์อย่างดีเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราจะพรางแสงด้วย นี่นะครับ เป็นซีอิ๊วดำนะครับนี่นะครับซีอิ๊วดำ1ช้อนนะครับใส่ลงไป เพื่อพรางแสงนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เขย่านะครับ เขย่าแล้วเราก็จะหมักเอาไว้7วัน หลังจากนี้7วันเราค่อยพบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทบทวนอันดับแรกนะครับเราก็จะใส่ น้ำมะพร้าวลงไป2ลูกนะครับ น้ำมะพร้าวเราก็สามารถที่จะทานได้นะครับ แล้วก็ลูกที่2นะครับใส่ลงไป น้ำมะพร้าว2ลูกนะครับ แล้วก็ นมเปรี้ยว อีก1ขวดนะครับนมเปรี้ยวเราก็สามารถที่จะทานได้เหมือนกันนะครับ ที่มีจุลินทรีย์ที่ชื่อว่าแลคโตบาซิลลัสนะครับใส่ลงไปเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำข้าวหมากนะครับ น้ำข้าวหมากก็จะมียีสต์ ช่วย เราก็จะใส่เข้าไป1ช้อนแกงนะครับ เอาเฉพาะน้ำนะครับเราจะไม่เอา ข้าวนะครับเอาเฉพาะน้ำ1ช้อนแกงใส่ลงไปทั้ง3อย่างนี้ก็ทานได้ทั้ง3อย่างนะครับ แล้วก็อย่างที่4ครับก็คือ ซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อที่จะพรางแสงให้กับจุลินทรีย์นะครับ1ช้อนแกง ทั้งหมด4อย่างนะครับที่เราใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าครับ เราจะหมักเอาไว้อีก7วันในที่ร่มนะครับไม่ต้องให้โดนแดดนะครับ อีก7วันพบกันครับ7วันผ่านไปนะครับเราก็จะได้น้ำหมักจุลินทรีย์เบื้องต้นแล้วนะครับตอนนี้ผมจะลองเปิด ที่ฝาดูนะครับการเปิดที่ฝาจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะข้างในมีแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเปิดเบาๆแล้วก็หันทาง จุกขวดนี้ออกไปทางอื่นนะครับ สังเกตว่าจะมีลมดันออกมานะครับ โอเคลมดันออกมาแล้วก็เย็นมือเลยนะครับแสดงว่าดูนะครับขึ้นเป็นฟองเลยครับ ขึ้นเป็นฟองฟอดเลยนะครับแสดงว่าจุลินทรีย์ของเราใช้ได้นะครับ แล้วขวดนี้ด้วยนะครับ ผมจะค่อยๆเปิดนะครับ เห็นไหมครับ มีฟองขึ้นมาเลยนะครับแสดงว่าจุลินทรีย์ของเราใช้งานได้นะครับใช้การได้แล้วนะครับคราวนี้เราก็สามารถที่จะนำหัวเชื้อจุลินทรีย์เริ่มต้นนี้เรียกว่าหัวเชื้อจุลินทรีย์ตั้งต้นนะครับเป็นสูตรตั้งต้น 1 ใน 8 เซียนของอาจารย์สามารถนาฏสูงเนินนะครับ อาจารย์สามารถก็ท่านไม่ได้หวงวิชาอะไรนะครับ วันนี้ผมก็มาทดลอง แล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะครับ สูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้ เพราะฉะนั้น ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ร้อยตำรวจเอกสามารถนาฏสูงเนินผู้เป็นเจ้าของสูตร 8 เซียน วันนี้เราทำเซียนที่ 1 นะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปผมก็จะทำเซียนที่ 2 เซียนที่ 3 เซียนที่ 4 เซียนที่ 5 เซียนที่ 6 และเซียนที่ 8 จนครบ 8 เซียน ขอเชิญทุกท่านติดตามเราได้ในช่องมาเรียวร้อยเอ็ดกดที่ปุ่มติดตามที่เป็นปุ่มสีแดงด้านล่าง หลังจากนี้นะครับ เราก็จะนำ หัวเชื้อนี้ ไปเป็นสารตั้งต้นในการทำสูตรอื่นๆอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบ อย่าลืมนะครับ กดที่ปุ่มติดตามด้านล่างเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา ขอบคุณและสวัสดีครับ